ก็สั่งไปที่ผมสั่งนี่คือนโยบายไงแล้วไอ้บ้า
จะมาทำเสียงกับผมเข้าใจเปล่า ผมฟังคุณเนี่ย พูดดีๆก็ได้ แล้วยังไงล่ะจะให้ทำยังไงตอบมาเธอเป็นรัฐมนตรีหรือเปล่า ไหนอ่านตอบดิ ไหนฉันจะถามให้
มีกฎอัยการศึกแล้วมันเป็นยังไงวันนี้เดือดร้อนอะไร ตอบสิสื่อตอบสิคุณ เดือดร้อนอะไร
ใช้น้ำที่ไหน ที่ไหนเล่า ตอบไม่ตรงอ่ะ เนี่ยคุณปลูกป่ามันไม่ทันอยู่แล้ว หนังสือพิมพ์อะไรล่ะเธอทำงานหนังสือพิมพ์อะไร
อ๋อท่านนายก
เป็นบ้าหรือไง แล้วกูทำยังไงวะ ปัดโธ่ เข้าใจยังเนี่ยเข้าใจยังสมองอ่ะสติปัญญาเข้าใจยัง ให้คนเข้าใจบ้างจะไม่ดูถูกเธอหรอก
เรื่องอะไร
โง่ก็ไปหาเองคำตอบอ่ะ เธอฉลาดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ผมไงเข้ามาให้ท่านยังไงเล่า แล้วท่านอยากให้ผมมาอีกหรือไง คุณ
ผมจะไปขู่เลยท่าน ผมขู่ได้ไหมท่านอ่ะ
ครับ
ท่านกฎหมายท่านยังไม่กลัวเลย ผมกลัวนะครับ
ท่านประธานคะดิฉันก็ตีความว่าเป็นการขู่นะคะถ้ามีคนข้างบ้านมาพูดว่าระวังตัวไว้ด้วย
ประเทศชาติมันย่อยยับไปแล้วก็อย่ามาโทษฉัน พูดทุกอย่างรู้เรื่องเพราะว่าอ่าน เคยอ่านบ้างไหมถือ
อ่านอยู่ค่ะ
อ่านแล้วเจอไหมที่รัฐบาลที่ทำดีๆอ่านบ้างเปล่า จะส่งไปทำไมวะ ส่งไว้
เรื่องอะไร
โง่ก็ไปหาเองคำตอบอ่ะ เธอฉลาดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ผมไงเข้ามาให้ท่านยังไงเล่า แล้วท่านอยากให้ผมมาอีกหรือไงคุณไม่ไว้ใจผมเลยอ่ะที่ผมอยู่กับท่านมา2 ปีเนี่ยคุณไม่เห็นผมทำอะไรบ้างเลยหรือไง ฮะ คุณไว้ใจคนอื่นหมด ทุกคนแต่คุณไม่ไว้ใจผม ไร้ค่า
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 ใครทำ ใครทำ ใคร ตอบดิ เดี๋ยวก็ชกเลยทหารทำบ้า ไม่รู้เรื่อง ใครเป็นคนทำใครบริหารประเทศใคร รัฐบาลไม่ใช่นักการเมืองรัฐบาลไหนก็ไม่รู้ รัฐบาลที่แก้ไขทุกอันแต่ผมไม่ถามแบบนั้นหรอกนะ ถ้าถามมันอย่ามาเป็นนายกไม่ต้องเป็นอ่ะถามมันใครก็เป็นได้
ผมเองเข้ามาสู่กระบวนการด้วยการเลือกนายกรัฐมนตรี แล้วจำได้ไหมครับว่าผมได้คะแนนเสียงเท่าไหร่
กลับไปก็ต้องโดนกักตัว14 วันนะคะ
มาจากไหนเนี่ย มาจากไหนเนี่ย
คนระยองค่ะท่าน
ผมทำไปแล้ว2 เฟส เนี่ยยังไม่รู้เลยนักข่าวยังไม่รู้เลยเพราะไม่สนใจไงไม่สนใจรัฐบาลทำ
วันเสาร์อาทิตย์บ้างไหม
คุณรู้แบบผมทำงานผมไม่ได้มานั่งอยู่บ้านผมก็ทำ นอนก็ทำ
ที่หน้าเปล่า
ทำไมผมจะทำเป็นนักการเมืองมานั่งทำแล้วมันเคยมาทำงานช้าแบบผมป่ะ มาเปล่าอยู่ทำเนียบทั้งวันเปล่า โธ่ ไปเยี่ยมประชาชนเยี่ยมที่ไหนเยี่ยมเปล่า กลับบ้าน ใช่ไหมล่ะ
อันที่สองหัวหน้าคสช.ถึงแม้ว่าจะมีอำนาจบริหารแต่อำนาจบริหารคสช.ผมเหนือจาก ทุกอำนาจทั้งสามอำนาจ อ่านกฎหมายเป็นไหม ใครจะว่าผมเป็นนายกรัฐมนตรีแบบนี้ ผมจะเป็นแบบนี้ อย่าไปไล่ล่ากันมากนักเนี่ยไล่ล่าเดี๋ยวจะไล่ล่าแล้วตีออกแต่แล้วเดี๋ยวจะไล่นายกออกก็กฎหมายเข้ามาอย่างนี้มาไล่สิ ไล่สิไล่ได้สิ ผมไม่ท้าทายแต่ผมไม่ออก